สวัสดีครับนานา วันนี้วันหยุดครับไม่ได้ไปตกปลา ก็เลยจะมาชวนนานาประกอบ ไฟตกหมึกครับผม ไปดูกันเลยครับผม อย่างแรกที่ต้องมีเลยนะครับ ไฟเขียวครับขนาด 250 วัตต์ครับผม แบตเตอรี่ขนาด12 แอมป์นะครับสำหรับใส่รถไฟฟ้า แล้วก็กล่องอะไรก็ได้ครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ dimmer ครับผม dimmer ขนาด 30 แอมป์นะครับ ไปดูวิธีการประกอบเลยครับผม เริ่มกันเลยครับผม เอาแบตใส่เข้าไปในกล่องเลยครับ กล่องที่เราเตรียมไว้แล้วก็ หาสายไฟมา ต่อหางปลานะครับไว้เสียบแบตครับผม แล้วก็นี่แหละครับ dimmer ของเราครับใส่เข้าไปเลย จอสองหน้าที่ผมติดไว้ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สายไฟครับผม สอดเลยนะครับดูนะครับมันจะมีบวกกับลบอยู่นะครับ สอดให้ถูกทาง ทีนี้ก็เสียบสายไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็ปิดฝากล่องเลยครับนี่ติดนอกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ก็พระเอกของเราเลยครับ ไฟครับผม ก็เสียบต่อเลยครับ ไปเลยครับ มันก็เปิดดูได้เลยครับทีนี้ เอาไว้เพิ่มแสงเอาไว้ลดแสงนะครับตอนที่ตกหมึก แต่ละที่ใช้แสงไม่เหมือนกันนะครับสะพานนี้ใช้แจ่มสะพานนี้ใช้ ไม่แจ่ม โอเคครับฝากไว้แค่นี้ครับ